เปิดดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
นั่นนะครับ ผมจะพาไปดูยาย
ยายไป
ตึง
เราไปมือกันหลังมือยัง
ตลกปอมปอมมากเลย ยาย ยายทำอะไร ทำอย่างกระทำเหรอ ทำอะไรอย่างกระทำ ทำ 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 เขาถ่ายจากที่สูงกว่าแปดหมื่นฟุต
แปดหมื่นสาม
สูงก็หมดหลายเท่า ยายไปไหน ไปไหน ไปสาย ไปไหน
เนาะ อีหยังวะ
จะปิ้งเลย
เนาะเคลียร์อหยังอยู่นี่
เขี่ยขี้ดิน
เคลียร์พริกไข่
มันเขี่ยขี้ดิน
พี่น้องเว้ย
น่ะ เอ้ย
ดีดีเถิดนะ
แม่ ดูโดนัทสิ
อะไรวะ
โดนัท เอาโดนัท นี่ใช่โดนัทหรือเปล่า
มันไม่ใช่แล้วลูกไม่ใช่โดนัท
นี่มัน นี่เราสับสนใช่ไหม นี่แต่หางมันก็เหมือนโดนัทเลยนะ
เหมือนเหมือนโดนัทมากไหมลูก
ใช่เหมือนมาก ไปเล่นที่ไหนมาฮะ ฮะ ฮะ โอ้ยัง ยังร่าเริงอยู่ใช่ไหม
มันไม่ใช่โดนัทนะลูก
โอ้ย ไอ้สกปรก นี่แม่ แม่ทำอะไร
ทำปกก่อนแป๊บนึง
ทำปก นี่ลักกี้ อ้าวยาย เผาขยะ ทำไมลูก
เขาขยะ
โอ้ปอมปอม
ให้โลกสะอาด โอ้
อยู่ไม่ได้ละเหม็น
ยแมงวัน
เออ
กินได้อีกแม่เลย
อือ อือ
หวยบวงบริล่าง
อ้าว โดนัท
ตัว
โอ้ยสกปรกมากเลย
โอ้ยเหม็นมากเลย
ฮะ อะไรนะ
เหม็นมากเลย
เหม็นอะไร
ก็ต้องเหม็นนะสิ
อ๋อ นี่ตอน
ทันมุกใหญ่บอโต
ฮะ
ก๋วยเจ๋งทันมุกใหญ่ไหม
ไม่ ไม่รู้ ไม่เคยฟังเลย นี่ตอนนี้ผมอยู่ไม่ ผมไม่ได้อยู่ใกล้นะแม่ ซูมเข้าไป ยาย ยาย
อะไร
ยายทำอะไร
ปิ้งนกกระทา
เดี๋ยวก็ทา
ปิ้งนกกระทามันออกฟักไข่
ดู วัวก็ชนกัน แม่ ไปดูน้องสีทองไป วัวตัวนี้ก็ยืน
เจ๊งเจ๊ง
เฉย
ผมกับโดนัทเนี่ย
ๆ โอ้ย แม่ โดนัทมันซื้นแล้ว กัดกันแล้ว หยอกกัน งับเข้าที่ขา โอ้ ปอมปอมปีนท้องเลย เกินปุยมุ้ย เดี๋ยวไปดูยายกัน ยาย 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 ยาย
ผักอะไรน่ะ
ฮะ
ผักอะไร
ผักอะไรไหน ไหน
ผักแว่น
ไหน ก็ไม่อยากแว่น ไอที่อยู่ในน้ำเหรอ
เออ
อ๋อทำไมมันไม่มีแว่นเหรอ
เอามันมัน
ป้ายายไปดู
โอ้ย มันสมบูรณ์เป็นหยอดเลยเด้อเฮ้ย
ว้า ว้าว ป้าไปดูสีทองกัน โอ้ย เอากัน
โอ้ยกี่แต่ก็คือตกลงไปเฮ็ด
หยอกกัน
เฮ็ดกี่ตก
อ๋อ
สีมาทายทั้งนี้กระโดดไปทั้งนั้น
โดนัท หนูไม่ใช่ลูกแม่แล้ว
ฮะ อะไรนะ
หนูไม่ใช่ลูกแม่แล้วโดนัท
โดนัทถูกทิ้งแล้ว โอ้เกิดกันเข้าไป โดนัทมีแฮงแล้วปอมปอมไม่ได้กัดโดนัทเลย ปอมปอมอุตส่าห์ซ้อมตั้งแต่เช้า ปอมปอมซ้อมตั้งแต่เช้ากัดกระสอบอาหารสลิดสลิด อืม โดนัทมีแรงก็ปอมปอมไม่ได้สู้เลย หนีอย่างเดียว มันดู โดนัทกัดคอปอมปอมแล้วยาย ยาย โดนัทกัดคอปอมปอมแล้ว กัดไปเลย โดนัทกัดเลย ยายบอกกัดไปเลยแล้ว
ยายจะไปกินยาแก้ปวดหัวทำไมปวดหัวตึ๊บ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 
ฮะยายปวดหัว เฮ้ย ยายไม่อยู่ไกลข่อย เอาเอากัดกันต่อ กัดไม่พักกัดไม่ผ่อน โอ้ เอาแม่ แม่คล้องคอไว้ทำไมทำไมไม่ใส่
นี่จะของ
กันตำรวจจับ
อ๋อ อ่ะยายกินยาอะไร ยาอะไรยาอะไร
ไม่รู้
ยาอะไรยา ยา
ไม่รู้
ยายาอุทัยทิพย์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 
ไม่รู้
ยาอุทัยทิพย์ โอ้หน้าตายายจริงจังมากเลยไม่ตลกเลย
ไม่ใช่
ยายยิงแก้ว เห็นแต่ฟันข้างบนไม่เห็นฟันข้างล่างเอาไหมยาย
ก็บ่อยเป็นบ้า
วันยายเอาเสื่องไว้แล้วหนึ่ง
แม่แม่ทำอะไร
ทำปก
ทำทำบกยังไม่เสร็จทีเหรอ
ทำบกทำบก
โอ้ยนี่กัดกันอีกแล้ว ยายยายนี่เขาเรียกกัดหรือหยอกเนี่ย เฮ้ยดูโดนัทกัด
โดนัทโดนัทโดนัท
โดนัทอย่ารังแกพี่สิลูก เฮ้ยผู้ผิดผู้ผิดปอมปอมอย่ารังแกน้องโดนัทสิ ดูดูปอมปอมรังแกโดนัทแล้วเนี่ย
หนูไม่ใช่ลูกแม่แล้ว
ดูดู โอ้ กัดแล้วสะบัดถูก นี่ปอมปอมสู้แม่ก็ยังจะสู้ ปอมปอมกัดปอมปอมกัดหัวโดนัทโดนัทแค่หันหัวไปทางขวาโดนัทไปปอมปอมปี้เลย อืม กัดกันต่อโอ้ <laughs> ไม่ได้นำแต่หน้า ลิ้นกับฟันก็ทำ
ลิ้นกับฟัน
ปอมปอมอย่าทำร้ายน้องนะลูก
ปอมปอมอย่าทำร้ายน้องนะลูก
ว่าจะทำไร โอ้ย
โอ้หัวปอมปอมหายเลยโดนัทกัดทีเดียว เอาแล้วเอาแล้วโดนัทคุม โอ้ ดื้อจริงๆ อ่ะแม่ จบคลิปหน่อย ยังไม่จบเหรอ
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก๋วยเจ๋งผู้ถ่ายคลิปให้นะคะ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อ้าวขอยังบ่ทันได้ลงเด้อขอไอ้อันนี้อยู่ <laughs> เขายังไม่ได้กดเลยยาย
อ๋อ
อ๋อเขายังไม่ได้กด
เปค่อย เฮ้ย โทรศัพท์ค่อยด้วย
อ่านญาติกันแล้วบาน
เปค่อย
บ่บ่ไปให้ไปมาไหนวะ อย่าเฮ็ด
เปย์ให้
แม่ถ้าจบแล้ว
ให้รู้ให้รู้หน่อยว่าเปย์ใครเป็นเปย์ใคร
นี่คือสิ่งที่โดนัทกลัว
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเนี่ยแม่ น่ะ